ใครที่สามารถเลือกได้เนาะลองดูค่ะลองพิจารณานโยบายให้มันอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงหมายถึงว่า
อืม ครับ อ่า
ดูแล้วเนี่ยนโยบายเนี้ยมันสามารถเกิดขึ้นได้อาจจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จ 100% แต่มันสามารถเกิดขึ้นได้และดำเนินการได้อะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ย
ครับ
ฝากไว้เนาะเพราะบางคนน่ะเลือกผู้หุ้ยมีวาดฝันไว้สวยหรู
ขายฝัน
แบบนี้
อืม
และปรากฏว่าเราก็เอ้ยโอเคอยากจะให้เป็น
อืมอืมอืม
แต่พอไปนั่งพิจารณากันจริงๆแล้วอะแค่เริ่มต้นมันก็ทำไม่ได้แล้วอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะอาจจะต้องพิจารณากันหน่อยเพราะอะไรเพราะอยากให้ทุกคนน่ะได้เลือกคนที่ดีที่สุดและคนที่ทำเพื่อประชาชนมากที่สุดเข้ามาบริหารจัดการเพราะกรุงเทพเป็นเมืองใหญ่เนาะ
ทำไม่ได้ อืม ครับ
ประชากรก็เยอะนะคะเวลาจะทำอะไรทีเนี่ยมันก็สั่นสะเทือนไปหมดอะ
อืม
กรุงเทพสั่นสะเทือนไปทั้งประเทศอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องเลือกกันดีๆนะ
วิธีการดูนะครับ
ยังไงคะคุณ
หลักการก็คือว่าข้าราชการหรือหน่วยงานใดๆเนี่ยจะกระทำการอะไรลงไปได้เนี่ยจะต้องมีอำนาจและหน้าที่ให้กระทำสังเกตว่าสิ่งที่เขาได้
อืม
โฆษณากันไว้ว่าเขาจะทำหนึ่งสองสามสี่อย่างนั้นเนี่ยอยู่ในขอบเขตอำนาจของผู้ว่ากรุงเทพทำได้
เขาทำได้ไหม
หรือไม่ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่สำคัญครับ
ค่ะ
ถ้ากฎหมายมิได้ให้อำนาจหน้าที่ในการที่คุณจะกระทำไปแล้วเนี่ยคุณทำไม่ได้
อืม อืม
หรือมีกฎหมายให้คุณทำแต่คุณไม่ทำอันนี้ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ดังนั้นแล้วนโยบายต่างๆเนี่ยที่แต่ละฝ่ายแต่ละคนเนี่ยเขาได้มีการออกแถลงกันออกมาพิเคราะห์ดูกันว่า นโยบายเหล่านี้เนี่ย ทำได้จริงหรือเปล่าอันนั้นคือต้องหลังจากที่เลือกตั้งไปแล้ว
อืมอืม
แต่อยู่ในอำนาจหน้าที่ของผู้ว่าหรือเปล่าอันนี้สำคัญเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะเป็นการขายฝัน
อืม อืม ใช่ใช่
อันลมๆแล้งๆ
คือ
ซึ่งไม่มีการเกิดขึ้นได้จริง
คือมันก็มีเนาะบางคนก็แบบว่าด้วยความที่ทุกคนน่ะนะที่ลงสมัครก็มีความคาดหวังว่าตัวเองจะได้รับเลือกอยู่แล้วล่ะเพราะฉะนั้นก็จะมีนโยบายอะไรเยอะแยะต่างๆนานามากมายนะคะก็จะมีทั้งนโยบายที่เกิดขึ้นได้จริง
อืม ครับ ครับ
บางนโยบายมันก็ยากเหลือเกินที่มันจะเกิดขึ้นแต่พอรู้ว่านี่คือความต้องการของพี่น้องประชาชนก็เอาอันเนี้ยมาเป็นจุดขายแต่ในความเป็นจริงมันอาจจะทำไม่ได้เลยอย่างที่คุณทรงพลบอกคือมันอาจจะเกินอำนาจหน้าที่ของผู้ว่ากทมที่จะทำได้ไหม
อ่า ต้องดูอำนาจ คือผู้คนที่เป็นผู้สมัครเนี่ยต้องรู้ก่อนแล้วว่าอำนาจหน้าที่ของคุณอะทำอะไรบ้าง
อย่างเงี้ย อืม
ผมยกตัวอย่างเช่นอำนาจหน้าที่ของตำรวจคือสืบสวนสอบสวนจับคนร้าย
ค่ะ อืม
อยู่ดีๆตำรวจจะไปพิพากษาเหมือนผู้พิพากษาได้ไหม
อันนี้มันก็ทำไม่ได้
ไม่ได้เพราะกฎหมายไม่ได้ให้อำนาจเอาไว้เช่นเดียวกันผู้ว่ากรุงเทพมหานครอำนาจกฎระเบียบกรุงเทพไว้ให้อย่างไรทำได้แค่นั้น
อืม อืม
ไม่มีอำนาจไปมากกว่านั้น
อืม
สิ่งที่ท่านได้แถลงลงไปสิ่งที่ท่านได้โฆษณาลงไปเนี่ยจะต้องสอดคล้องกับนโยบายของท่านต้องสอดคล้องกับกฎระเบียบและอำนาจหน้าที่ที่จะกระทำได้นี่คือสิ่งที่คนกรุงเนี่ยจะต้องพินิจพิเคราะห์กันนะครับเพราะว่าบางทีเราฟังฟังฟังเออดีหมดดีหมดดีหมด
อืม ใช่ใช่
แต่ทำได้จริงหรือไม่ไปดูครับ
อืม
เรื่องของอำนาจหน้าที่ของผู้ว่ากรุงเทพมหานครว่าสามารถทำอะไรได้บ้างสก ทำอะไรได้บ้างอำนาจหน้าที่ของเขานะครับ
อืม อืมนะคะ